แฟนๆร่วมยินดีกับโหน่ง ถือว่าเป็นนักแสดงตลกชื่อดังที่มีลักษณะเด่น ก็คือตัวอ้วนและศีรษะโล้น โหน่งชาชาชา หรือชูศักดิ์เอี่ยมสุข วัย สี่สิบแปด ปี เป็นพี่ชายของหนูเชิญยิ้ม ซึ่งเจ้าตัวโดดเด่นอยู่ในวงการมานานและโด่งดัง และเป็นที่รู้จักกัน เพราะเป็นหนึ่งในแก๊งสามช่า ร่วมกับหม่ำจกมก และเท่งเถิดเทิง การมาเป็นดารานักแสดงตลกชื่อดัง จนมาถึงทุกวันนี้ มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์และอีกมากมาย เขามาจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับหลายๆคนเป็นอย่างมาก และเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดหนัก ทำให้เจ้าตัวได้หันมาทำธุรกิจใหม่ เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือซาลาเปาชูศักดิ์ เพื่อหารายได้ในช่วงที่ไม่มีงานในวงการบันเทิง โหน่งเคยเผยว่าลงทุนไปเกือบหลักล้านสำหรับการขายซาลาเปาในครั้งนี้ ซึ่งก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยทีเดียว เพื่อนพ้องในวงการและประชาชนอีกมากมาย ไปอุดหนุนกันเป็นจำนวนมาก ถือว่าประสบความสำเร็จมากกับการเปิดธุรกิจใหม่อย่างซาลาเปาชูศักดิ์ ใครที่ได้ลองไปชิมต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก คนขายคงมีกำลังใจหนักมากแน่นอน และล่าสุดแจ็คแฟนฉันก็เป็นหนึ่งคนที่ไปอุดหนุนเหมาร้านซาลาเปาของโหน่ง